ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กรรมคติ กรรมคตสระอิกรรมคติ ตามพยัญชนะก็แปลว่าทางดำเนินแห่งกรรมหรือคติแห่งกรรม คำคำนี้ก็แบ่งได้ออก แบบก็คำคำนี้ก็มีความหมายซึ่งอาจจะแบ่งได้ เป็นสองประเภทเช่นเดียวกันอีกคือโดยภาษาคนและโดยภาษาธรรม คำสอนในขั้นศีลธรรมที่ปรากฏอยู่ในประเทศไทยเราถือเอาตามพระคัมภีร์ชั้นหลังๆคือเป็นเรื่องมีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคลแล้วก็ทำกรรมแล้วเขาก็ได้รับผลแห่งกรรม ถ้าถือเอาตามหลักนี้แล้วคำว่ากรรมคติ ก็หมายถึง คติแห่งกรรม คือการที่กรรมนำไปสู่ภพต่างๆกัน ที่มันนำไปสู่กามภพ ก็เพื่อจะได้เกิดในภพแห่งสัตว์ที่ พอใจในกาม และบางประเภทก็นำไปสู่รูปภพ คือเกิดในภพ ที่มีความพอใจในรูป บางคติก็นำไปสู่อรูปภพ คือภพแห่งสัตว์ผู้มีความพอใจในอรูป นี่เรียกว่ามีตัวมีตนมีสัตว์มีบุคคลพูดอย่างภาษาคนสำหรับศีลธรรม ทีนี้ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมหรืออย่างปรมัตถธรรม กรรมคติย่อมได้แก่กระแส แห่งกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะแห่งปฏิจจสมุปบาทตอนที่จัดเป็นกรรม บาลีปฏิจจสมุปบาทข้อที่ว่าสังขารปัจจยาวิญญาณัง สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ หรือข้อที่ว่าอุปาทานปัจจยาภโว อุปาทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ซึ่งหมายถึงส่วนกรรมภพในที่นี้ ข้อที่ว่าสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณนั่น คำว่าสังขารในที่นี้ก็หมายถึงกรรม อย่างน้อยก็เป็นมโนกรรม เมื่อเกิด เมื่อปฏิจจสมุปบาทเป็นไปถึงขณะแห่งอุปาทานแล้ว ย่อมเห็นชัดว่าคติแห่งกรรมนั้นสมบูรณ์ คือให้เกิดภพ ในส่วนกรรมภพ แล้วก็ให้เกิด ส่วนที่เรียกโดยกันกันโดยสมมติว่า อุปัติภพ ถ้าเข้าใจเรื่องนี้ก็จะมองเห็น แนวหรือกระแส หรือการไหลไปแห่งกรรม ตามการปรุงแต่ง ในโดยธรรมทั้งหลายที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่งกรรม ที่เป็นภายใน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือมโนกรรม หรือที่บางหรือที่บางทีก็เรียกว่าอภิสังขาร ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากรรมเจือกันทั้งดำและทั้งขาว นี่ก็เป็นเรื่องกรรมสี่สี จัดเป็นกรรมที่สามแห่งกรรมทั้งสี่นั้นหนึ่งกรรมดำสองกรรมขาวสามกรรมเจือกันทั้งดำทั้งขาว พระพุทธภาษิตที่ตรัสถึงเรื่องนี้ทรงระบุกายสังขารวจีสังขารมโนสังขารอีกอย่างเดียวกัน แต่โดยเหตุที่ว่า เป็นสัพพยาปัชชะบ้างเป็นอัพยา ปัชชะบ้าง คือบางคราวเป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตนและผู้อื่นบ้างบางคราวไม่ได้เป็นไปเพื่อ การเบียดเบียนตนและผู้อื่นบ้าง แล้วก็มีผลตามการกระทำนั้นๆโดยสมควร แก่อภิสังขารนั้นๆกรรมชนิดนี้เรียกว่ากรรมเจือกันทั้งดำและขาว สำหรับกรรมที่เจือกันทั้งดำและขาวนี่ทรงแสดง แต่ในเรื่องสังขารทั้งสามนี้อย่างเดียว ไม่ได้แสดงโดยเรื่อง เวรทั้งห้าหรืออนันตริยกรรมเป็นต้น ที่ทรงแสดงเรื่องกรรมดำกรรมขาวโดยเฉพาะ